เจ๋งแจ๋วก็เหนื่อยลำบากเอาการนะกว่าจะได้มาบอกเลยว่าผมโคตรลุ้นเลยอะถ้าเกิดผมเปิดครั้งนี้คือแบบ82โลนี่ไม่ได้ที่ผมก็ไม่รู้จะพูดไงก็คือจุกเลยนะ ก็มาดูกันเลยว่ารอบนี้จะออกทองให้ผมไหม
สวัสดีกันครับทุกคน Zero Devil Time ขอเลือกสู่ผู้ชมทุกท่านกันเลย รอบนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Genshin Impact รอบนี้เราก็อยู่ในรายการ 10 ชั่วโมงถามเฮ้ยพี่เรามา
This is so pretty.
ทำอะไร Genshin เราจะมา
I love all the colors.
Indeed.
หา Primogen เพื่อไปเปิดสุ่มกาชากัน
We've definitely got a lot to cover, so
ใครที่ยังไม่ดูคลิป 2.8 ไปดูกัน
where would you guys like to dive in?
ผมได้ทำการอัพบอกเฮ้ยมันมีอะไรน่าทำน่า
Nice.
Oh man.
สนใจอะไรกันบ้างก็จะอยู่ในนั้นเลย
<laughs>
โดยรอบ นี้จะเป็นการ
Well, why don't we start from the left?
หา Primogen ด้วยการไปทำกิจกรรม
And I'm totally not saying that because Kazuha's there.
ต้องบอกไปว่ากิจกรรมนี้มันดีนะมันให้
I swear.
Primogen เยอะดีอย่าง
Sure, keep telling yourself that, buddy.
น้อยมันช่วยแก้ว่างและมีอะไรให้ทำเยอะ เราก็จะไปทำเก็บพวก นั้นกันภายใน
Okay, so this bubble contains screenshots from Kazuha's upcoming story quest.
10 ชั่วโมง ดูกันเลยว่าเราจะได้เท่าไหร่ และหากยอดผม ถึงก็จะเป็นการเปิดโชว์แตกหนึ่งดอก เพื่อไม่เสียเวลาก็ไปดู
So I want to talk about this.
กันเลยก็เห็นว่าเนี่ยผมก็จะมี quest ในภารกิจจากกิจกรรมเนี่ยยังมีอีกเยอะ ไปดูกันเลยว่าจะสนุกแค่ไหนมันแค่ไหน
お日様の光がお尻に当たって
ตื่นได้แล้วนะตะวันส่งก้อนแล้ว
じゃあお腹に当たってたんだ。
ก็ได้ถ้างั้นตะวันจะส่งพงแล้ว ก็ได้ถ้างั้นตะวันจะส่องพุงแล้วนะ
よく眠れたでござるか。
โอซึมิเมื่อคืนหลับสบายดีไหม ก็เฉยๆ
皆そのような感じだ。
ทุกคนก็คล้ายๆกับเธอแหละวันนี้ฉันเป็นคนที่ตื่นเช้าที่สุด
拙者は一番早く起きたゆえ、
เลยออกไปเดินรอบๆ
今朝は辺りを散策して、
เลยเก็บผลไม้มาทำอาหารให้ทุกคนเรื่อย
朝げになりそうな果物を取ってきた。
เพราะเธอตื่นนอนฉันเลยอดทนไว้ให้
食べようと思ってオイラずーっと我慢しながらお前が起きるのを待ってたんだぞ。
ไม่ให้กินกันนะ
フィッシュルはいなかったけど。
ฟิตหนีไปตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
うん。あたいたちと一緒に行動したくないみたいなんだ。冒険者協会から他の仕事が入ったって言ってたぜ。
ดูท่าไม่ค่อย อยากลงมือพร้อมกับพวกเรา เห็นบอกว่ามีงานนักผจญภัยชิ้นอื่นหนึ่งรออยู่
それ明ら
โกหกไม่เนียนเลยนะ
かに嘘じゃないか。
ไหนบอกจะมาฟื้นฟูดินแดนแห่ง
竜夜浄土を復興するために来たって言ってたのに、なんでまた冒険者協会の仕事をするんだよ。
ราตรีบริสุทธิ์ แต่ไหนไปรับงาน กิลด์นักผจญภัยซะได้
彼女のあの様子、
ดูจากท่าทางของเขาแล้วคงจะมีเรื่องอะไรในใจอยู่
何か悩みがあるのであろう。
あたいたち、
เราอุตส่าห์ทำตามแผนด้วยการส่งโมนา
昨日と同じようにモナについててもらおうとしたんだ。
ไปดูแล
だけど、モナは冒険者の仕事を知らないから、
ไม่นึกเลยว่าเขาจะบอกโม ล่า
一緒に冒険には行けないって断られたらしい。
ไม่เข้าใจนักผจญภัยเลย
一人になるために竜夜浄土って言い訳も出さなかったよな。
ฟิกคงต้องการอยู่คนเดียวขนาดแค่ตัวเรื่องดินแดนแห่งราตรีบริสุทธิ์ยังใช้ไม่ได้เลย โอ้โห ไปว่าเขาดีจริง
彼女はかなり大きな困りごとを抱えていると見えた。
แสดงว่าเขาต้องเจอกับปัญหาที่ไม่ใช่เรื่องเล็กแน่นอน
はあ、友人としてフィッシュルを助け、彼女の言う通り、
ฉั นในฐานะเพื่อนอยากจะช่วยเหลือเขาแต่
他の島を探索しに行くことになりました。
พูดถูกอย่างหนึ่งวันนี้เราไปสำรวจเกาะอื่นกัน
満場一致だったんだぞ。
ผลโหวตทุกคนเป็นเอกฉันท์
あんたの分はパイモンが代わりに投票した。
เรื่องนั้นไพมอนเป็นคนโบยเธออยู่นะไพมอนยังบอกอีกว่าเธอกับ
あんたらはコンビだから、あんたのいる場所にパイモンがいて、逆も同じなんだってさ。
ひひ、お前は冒険者だぞ。
เธอคือนักผจญภัยที่ต้อง
絶対行くだろ。
ไปอยู่แล้วไง
私たちはみんな一緒に行動した方がいいと
ฟิตแนะนำเรื่องการลงมือด้วยส่วนเขาเองมีเรื่องอื่นที่ต้องไปสืบสวน
フィッシュルが言ったんです。調べたいことがあるらしくて、
เราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอก
それが終わったら合流するから、冒険者ですから。
彼女
拙者はフィッシュルド。
なんだか
他人との齟齬は拙者にも
あたいもそう思う。
深淵は
そうだ。まだ。
แต่ละอันก็จะแตกต่างกันไป เราไปทำอันนี้กันก่อนดีกว่า มันจะได้ง่ายๆ ให้ข้าพเจ้าทำอะไรหรือ อ๋อ ต้องวิ่งไปตามจุดที่มันบอก แล้วก็ต้องทำให้ครบภายในเวลาที่กำหนด อย่างนี้นี่เองไป ไหน อือหือ ไหนมีตรงไหนอีก ถึง อยู่เดินอ้อมเอาก็ได้เฮ้อแค่นี้กั้นไม่ได้หรอก ตอนนี้อีกนิดผมก็ใกล้ นี่ละใกล้จะได้เปิดกาชาด้วยว่านี่เลย ใครทำภารกิจเนี่ย ปั๊ม Primogem ได้แบบโอ้โหสบายสบาย ภารกิจก็มีหลากหลายนะใครที่แบบ ยังไม่ได้เจอการนี้ก็แนะนำว่า ว่างๆก็มาทำกันซะ ทำกันแบบเอ้ยใช้มันจบเลยก็ดี บอกเลยว่ามีสนุกแน่ๆ แล้วกูต้องไปทางไหนล่ะเนี่ย งง ต้องมาทางนี้เหรอ ทางมันมาทำงงๆจังวะ แรงจัดถึงกับสีเลย อืม แรงจัด แรงจนถึงกับเลี้ยวซีเลยแม่ เครื่องเนี้ยทำดีน่าดู ไหนพี่เราได้เท่าไหร่แล้ว โอ้ยอีกนิดอีกนิดเออ อีกนิด จบเรียบร้อย โคตรง่ายเลย ใครให้ผมทำภารกิจแบบนี้ความนะ บอกเลย มา เดี๋ยวจัดให้ วันเดียวจบเลย อีกนิด 2 จุดเปลี่ยนกันใหม่ สวัสดีกันทุกคน ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือ เราจะเก็บ Primogem ให้ได้ 2,080 เพื่อไปเปิดกาชาได้นับบัตรนี้แล้วก็นี่เลยทุกคน เห็นปะ Primogem ผมเก็บได้เรียบร้อยตามเขากำหนดภายใน 10 ชั่วโมงเรียกได้ว่าเจ๋งแจ๋วก็เหนื่อยลำบากเอาการนะกว่าจะได้มาบอกเลยว่าผมโคตรลุ้นเลยอะถ้าเกิดผมเปิดครั้งนี้คือแบบ
82 โลนี่ไม่ได้ที่ผมก็ไม่รู้จะพูดไงก็คือจุกเลยนะ
ก็มาดูกันเลยว่ารอบนี้จะออกทองให้ผมไหม
ออกให้ป๋าหน่อยเถอะนะ ออกไหมออกไหม เออต้องอย่างนี้
เย้ได้เรียบร้อยครับซื้อฮะ โอ้โห ได้ฮายาเตะมาด้วย อ้าว มานี่ครับอย่างเงี้ย คือฮายาเตะเนี่ย ผมมีตัวอยู่แล้ว แล้วผมก็ก่อนหน้านั้นก็ได้สุ่มฮายาเตะแล้วได้ปลดกลุ่มดาวไปหนึ่ง รอบนี้ได้อีกก็ปลดอีกหนึ่งอีก ก็กลายเป็น 4-2 โอ้โห เราไปดูกันหน่อยดิ มันจะเป็นยังไง ก็ปลดอีกครับ บอกเลยตัวเนี้ยใครยังไม่มีรีบไปหากันนะเราไปดูน้องคาซึฮะหน่อยสิต้องบอกว่านี่ผมเก็บไว้เยอะรอคอยน้องเขาเลยใช่ไหมเนี่ยน้องฮะนี่ก็เป็นอีกตัวที่แบบว่าน่าสนใจมากๆให้เลือกระหว่างคาซึฮะกับคีอันไหนดีกว่าอันนี้อยู่ที่ความชอบแต่ละคนผมมองว่าถ้าเกิดคุณได้คีมันก็ดีมันจะให้การโจมตีธาตุไฟ damage ธาตุไฟของคุณมันแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณได้คาซึฮะมันก็จะอารมณ์เหมือนคุณเล่นเวนตีอ่ะจะคล้ายๆกันเลยอย่างนั้นแหละ
風と共に流れるのは言葉と歌だけじゃないのさ。
โดยสรุปแล้วก็คืออยู่ที่ความชอบของคุณคุณอวยตัวไหนชอบตัวไหนก็เปิดได้ตามสบาย โอ้โห คือแบบว่ามันซ่อนรัดซ่อนเงียบมากผมก็หาไปเถอะที่แท้มันอยู่ใต้ดินตำตีนผมนี่เอง ผมนี่ตาเซอร์จริงๆอยู่ใกล้ตัวแท้ๆแต่ดันไม่รู้ คือถ้าเกิดจะซ่อนลับขนาดนี้ผมเองก็ โอ้ โอ้โห มันแก้ยังไงเอาไงเนี่ยมาดูตามผมได้เลย ผมก็แก้ให้ดูแล้ว โอ้ผมได้มาแล้วชุดของน้องพีทเขา ไปดูมันที่มันจะเป็นยังไงสวยงามอลังการแค่ไหน
何のも
番宣世界の名演。
โอ้เจียมอย่างกับราชนีโอเคก็จบไปที่ร้อยกันนี่แหละกับ10ชั่วโมงการหา Priamond เจียน 1280 แล้วก็การได้น้องคาเซียมาถือว่าเป็นความน่าภูมิใจก็เป็นว่าถือว่าประสบความสำเร็จตามที่กำหนดภายใน10ชั่วโมงครบเรียบร้อยช่วยกันกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันใครอยากให้ผมทำคลิป10ชั่วโมงอะไรอีกคอมเมนต์และใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันไม่อยากพลาด48ชั่วโมงดูกันเยอะๆกดไลค์ Subscribe กันเยอะๆและ48ชั่วโมงก็จะมาหาพวกคุณทันทีใครอยากร่วมสนุกหรือมีไอเดียแจ่มก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเดียวกัน
たまる気ないな。